อ๋อแล้วผสมตรงนี้ได้เพราะตรงนี้มันนั่งไม่ได้ก็ย้ายไปอยู่นู่นแม่ค้าก็จะเดินอ้อมๆหน่อย
มันแดด
มันแดดเออมันแดดด้วยเนาะ เมื่อคืนย้ายไปฝั่งนู้นคนเยอะไหมกลางคืน
ก็ปานใด
เราไม่ได้ประปานใด ประปานใดนะไม่ใช่ว่าบ่ไปนะ
ก็แต่รู้ไว้ใส่
หายไข้แล้วบ่ หน้ายังแดงอยู่เนาะ
เป็นมาไหน
เอ่อพอดีสาวสามอัน
อันนี้บ่แม่นของเราจริง
แม่นแม่น
เอ้าพวกกุลาเจล
บ่ใส่เลยว่ะ เดี๋ยวเปลี่ยน
ผมว่าบ่กินเจล
เกี่ยวผ้าเลยไปอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่ป้า
เป็นหยาง
บอกเป็นอย่างก็มาอุดหนุนอยู่แล้ว วันนี้เปิดหน้าสู้แล้ว <laughs> บอกคนแล้วนะ น้องตาดำ อุ้ยตกใจนึกว่าโดนเขกหัว
แต่ว่าใส่ผักเนาะ
ใส่เจลใส่เอียงเลยให้ผักเลย
เอาไปให้ผู้ใดล่ะ ไม่ได้บอก
เออมีเซเว่นอัพด้วยนี่เออ อุ้ย เสียงเท่มากเลยอ่ะเขย่าขวดก่อน
ไม่ได้ไหว
เอ้าเซเว่นอัพหมดแล้ว หมดแล้ว ดีหน่อยนะแดดไม่ได้แรงมาก เจ้าหน้าที่กำลัง
อันตัวผ้าเซ็ตตกอันเอาไปแล้วเอามาใส่เยอะเด้อ อันนั้นเลย
นี่ผู้ช่วยผู้ช่วยคนงาน น้องพิงกี้โอ้เท่
นั่งใส่
ดูที่ผสมแก้วผมชอบ
นี่ก็ได้ ไปสีนางมันเลย
เว้นางมีหมู่ใดมือนี้
มีคนติดน้ำอ่ะ
นางพูดบอก
วันนี้มีหมูมาหลายมีที่นั่งบอกแน่
ขอบอกคุณหมูได้
สี่สิบเจ็ดพันเจ็ดพันสามสอง สาม
เยอะจริงนะ
เอาอย่างผู้สาวน้อย
เอาเลย เอาเลยเอาตัวนี้บอก
เลือกเอาเลย
เอากูอ่านรู้กินโมไม่หรอเมื่อวาน เนี่ยกินเอาไม่อย่างสักเอาตัวอื่นหรอบ่
นี่ สาวน้อยมาเอาลูกชิ้น
อันนี้บ่ เอาบ่ เอาไปใส่จับใส่ เอออีกเอาอย่าง
ชี้
ไอ้จอบ่ไอ้จอดีกว่า
ตา
เอาเลย
ส่งสิบอกให้เช็ดโต๊ะให้หน่อย
อันนี้บ่เนี่ยตัวนี้ตัวนี้บ่ตัวนี้น้อยนี่บ่ ตัวนี้นะนี่เนาะ
เออเนี่ย อันนี้
เท่าไหร่
ยิ่งตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตแล้วตอนนี้
เท่าไหร่ นี่หรอวะเอาอีกเอา
เอาไปไหน
เอาอีกลูกชิ้นหรอ เอาเสียว